เมื่อเรากำลังสบายอยู่ปรบมือข้าง ปรบมือข้าง อ่ะมือมือ
ตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
อ่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย
ชุมชน
อ่าชุมชนของเราเดี๋ยวจะพาร้องเพลงเกี่ยวกับชุมชน
เริ่มทำได้แล้วหนูมาเริ่มทำได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวจะพาร้องเพลงชุมชนของเราเดี๋ยวร้องตามคุณครูก่อน อ่า พร้อมไหมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วนะของเราน่าอยู่
ชุมชนของเราน่าอยู่
เราดูก็นึกชื่นชม
เราดูก็นึกชื่นชม
ชาวบ้านต่างน่านิยม
ชาวบ้านก็น่านิยม
พวกเราทุกคน
เราทุกคน
ช่วยกันทำงาน
ช่วยกันทำงาน
ช่วยกันช่วยกันทำงาน
ช่วยกันช่วยกันทำงาน
อ่าทีนี้เรามาร้องพร้อมกันอ่าเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วนี่พร้อมยังคะ
พร้อม
อ่าพร้อมพร้อมพร้อมเอออ่าหนึ่งสองสามชุมชน
ของเราน่าอยู่
เราดู
ก็นึกชื่นชม
ชาวบ้านต่างน่า
นิยม
ชาวบ้านต่างน่า
นิยม
พวกเราทุกคน
ช่วยกันทำงานช่วยกันช่วยกันทำงาน
โอ้เก่งมากปรบมือตัวเอง อ่ะทีนี้เรามาดูชุมชนของเรา เออ มาดูชุมชนของเราก่อน
อันนี้เป็นบ้านธนาคารด้วยธนาคารด้วยธนาคาร
ชุมชนของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
บ้าน
อ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะมุนีนะมุนีเมื่อกี้ตอบมุนีนะเมื่อกี้บ้านแล้วมุนีนะอะไรคะ
วัด
วัดอ่ะนาคิน โรงเรียนอ่ะลีโอ โรงพยาบาล อ่ะอะไรอีกอะไรอีกคะ สถานีตำรวจ อ่ะธนาคารเออ อ่ะ ตลาดอ่ะน้องเฟรมอ่ะเฟรมเฟรม โอ้สนามเด็กเล่น หมู่บ้าน รวมรวมเป็นถูกต้องค่ะรวมเป็นชุมชน อ่ารวมเป็นชุมชน อ้อสวนสาธารณะด้วย โอ้มีรถด้วยใช่ไหมคะ มีไฟแดง อ่ะ อันนี้รวมแล้วเป็นชุมชน เรารู้หรือยังว่าเราอยู่หมู่บ้านอะไรอยู่ชุมชนอะไรคะ อ่ะคุณครูจะถามทีละคนก่อน อ่ะเตชิตเตชิตอยู่หมู่บ้านอะไรคะ
บ้านของลูกช้างครับ
หมู่บ้านเขาลูกช้างครับ พายุล่ะคะ เขาลูกช้าง มุนินล่ะคะ หมู่บ้านร่มทองฟังเพื่อนตอบด้วยอานาคินอยู่
ไอ้นั่น
อยู่นั่นอยู่หมู่บ้านอะไร นาคินรู้จักชื่อหมู่บ้านตัวเองไหมคะ นาคินอยู่เนินสะอาด อยู่คนเดียวที่เนินสะอาด เออนะคุณครูไปเยี่ยมมาแล้วอยู่อยู่ที่บ้านเนินสะอาดคนเดียว อ่ะ
คนเดียว
ไข่มุกอยู่บ้านอะไรคะ
บ้านเลย
กุเตยอ่ะอยู่หมู่บ้านกุเตย แล้วหมู่บ้านอะไรที่อาริโอล่ะ
ไม่โดนตรงนี้
อยู่หมู่บ้านอะไรคะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋ออาลิสอาลิสอ๋ออาลิสอยู่ใกล้เขาลูกช้างอ่ะน้องเฟรมอยู่หมู่บ้านอะไรคะ อยู่หมู่บ้านนางงามนี่รวมแล้วเป็นชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่
เราอยู่คนเดียวเป็นชุมชนได้ไหม
ไม่ได้
อ่าไม่ได้อ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้เด็กๆมาระบายสี นี่นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าเป็นสถานที่ต่างๆในชุมชนเรา แล้วก็มีบุคคลที่จะไปอยู่ในสถานที่นั้นด้วย มาดูก่อนว่าอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไรคะอ่าโรงเรียน อันนี้ล่ะคะ โรงพยาบาล บ้าน วัด อ่าสถานีตำรวจ ถ้าอันนี้ล่ะคะ พระอ่าพระไปอยู่ที่ไหนคะ อ่าเราก็เอาพระมาอยู่ที่วัด คุณหมอล่ะคะ
คุณหมอไม่อยู่ที่
อ่า คุณหมอก็มาอยู่ที่โรงพยาบาล อันนี้ล่ะคะ อ่า คุณครูอยู่ที่ไหนคะ อ่า อยู่ที่โรงเรียน อ่า อ่า ตำรวจก็มาอยู่ที่ อ่า ไปอยู่สถานีตำรวจ
ชนะ
อ่า ชาวนาก็ไปอยู่ที่ อ่า อยู่ที่นาหรืออยู่ที่ โอ้นาคือต้นไม้ อ่ะ ทีนี้พอเวลาเราระบายอันนี้เสร็จแล้วเราก็ตัดแล้วเราก็มาแปะ เด็กๆจะแปะลงตรงไหนก็ได้นะคะ
เหมือนเดิมต้องระบายสีค่ะ
ระบายสีด้วยครับ แต่งานนี้ไม่ได้ให้ทำคนเดียว จะให้ทำสองคน เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันใช่ไหมคะ ทะเลาะกันได้ไหมคะ อ่า ต้องช่วยกันนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าของใครสวย อ่าพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อม เฟรมกับออโต้ทำอะไรมาคะ อ่าชุมชนของน้องเฟรม มีอะไรบ้างคะที่ชุมชน ชาวนาเขาทำอะไรคะ ชาวนาทำอะไรคะ
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวข้าว
ต้องเกี่ยวอะไรคะชาวนา
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวคิดทำอะไรมาคะ
ทำชุมชนของเราครับ
ชุมชนของเรามีอะไรบ้างคะไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังสิ
มี มีวัดครับ แล้วก็โรงเรียนแล้วก็โรงเรียน
เออพูดดังๆบ้านตำรวจ
แล้วก็บ้านตำรวจแล้วก็ต้นไม้ แล้วก็โรงพยาบาล แล้วก็
ธนาคาร
ธนาคาร แล้วก็ ชาวนา
หมดหรือยังคะ
แล้วครับ
อ่ะปรบมือให้เตชิตหน่อย อะไรมาคะพายุกาลิส อ่ะมีอะไรบ้างคะชุมชนของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
โรงเรียนโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาล วัดวัด ชาวนา สถานีตำรวจ บ้าน ต้นไม้
เอแล้วมีวัดแล้วใครนะไปอยู่ที่วัดน่ะ
เต้
ใครอยู่ที่วัดคะ
เต้
พระอ่าแล้วที่โรงเรียนมีใครอยู่คะ
ครู
มีคุณครูเอแล้วโรงพยาบาลใครอยู่ที่โรงพยาบาลคะ
คุณหมอ
คุณหมอ
ไม่ใช่มา
หุยชาวนาอยู่ที่ไหนคะชาวนานั่นน่ะ
ห้า
อ๋ออยู่ที่นาชาวนาอยู่ที่นา
ปั่นนาคุณมาอย่าเรื่องโฟนเนี่ย
โอเคอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย เนเน่กับปอมทำอะไรมาคะ
ชุมชน
อ่าชุมชน ชุมชนของปอมมีอะไรบ้างคะ
ผิดแล้วผิดแล้ว โรงเรียน โรงเรียนไม้ บ้าน
หมดหรือยังคะ โอ้หมดแล้วอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อากินกับออมสินทำอะไรมาคะ ชุมชนอ่ะชุมชนขิงมีอะไรบ้างคะ
ตำรวจบ้านบ้านพัก
ให้เพื่อนดูด้วยสิมันบังน่ะขยับมาข้างหน้าสิเอาไปซุกอะไรไว้ข้างหลังเออ เอออย่างนั้น อันนั้นอะไรคะ โอ้โรงเรียน หมดหรือยังคะ อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย เรากำลังสบายจะหัวเราะกัน หัวเราะกัน หลังจากที่ เราฟังเพื่อนเล่าแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาช่วยกันบอกสิว่าชุมชนของเราเนี่ย มีอะไรบ้าง อ่ะเอาให้คุณครูชี้ก่อนอันนี้อะไรคะ ตลาดตลาดมีไว้ทำอะไรคะ อ่าขายของซื้อขายซื้อกับข้าว อันนี้ล่ะคะ อ่าโรงพยาบาลเอาไว้ทำอะไรคะ อ่ารักษารักษาคนป่วยรักษาคนไม่สบายใช่ไหมคะ อ่าอันนี้อะไรคะ อ่าโรง โรงพักหรือสถานีตำรวจเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ทำอะไรคะ โอ้ย ไม่ใช่ เอาไว้ ให้คนที่เดือดร้อนอ่ะไปแจ้งไปแจ้งกับคุณตำรวจและคุณตำรวจก็จะออกไปจับผู้ร้ายนะคะเออเอาไว้ให้ อ่ะต่อไปอันนี้อะไรคะ อ่าสนามเด็กเล่นเอาไว้ อ่าเอาไว้วิ่งเล่นเอาไว้ออกกำลังกาย อันนี้นะคะ อ่าหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านก็จะต้องมีหลายหลายหลังรวมกันเป็นหมู่บ้านใช่ไหมคะ อันนี้อะไรคะ วัดใครอยู่ที่วัดนะ ใครอยู่ที่วัดคะ อ่าพระพระอยู่ที่วัดเราเป็นเด็กนักเรียนไปอยู่ที่วัดได้ไหมคะ พระอยู่ที่วัดเอาไว้ทำอะไรล่ะที่วัดเนี่ย เอาไว้ทำบุญ เออเผาใครคะ อ๋อเผาคนที่เสียชีวิตแล้วอ่ะต่อไปอันนี้อะไรคะ อ่าธนาคารธนาคารเอาไว้ เอาไปฝากเงินหรือไปเบิกเงินใช่ไหมคะ อ่าอันนี้นะคะ โรงเรียนออมสินออมสินอันนี้โรงเรียนเอาโรงเรียน ทำอะไรเอาไว้ทำอะไรคะโรงเรียน อ่าเอาไว้มาเรียนหนังสือให้เราฉลาดเก่งมาก โอเคอันนี้อะไรคะ อ่าสวนสาธารณะเอาไว้ทำอะไรคะ อ่าเอาไว้วิ่งเล่นออกกำลังกายทั้งหมดนี้รวมกันแล้วเป็น อ่าเป็นชุมชนของเรา เราอยู่แต่ หมู่บ้านไม่มีบ้านไม่มีวัดไม่มีโรงเรียนได้ไหมคะ เป็นชุมชนได้ไหมคะอ่าไม่ได้
เรียกว่าหมู่บ้านแต่มีแต่มีคนมีคนเยอะ
ใช่เป็นหมู่บ้านนะคะก็จะมีคนเยอะอ่ะ
ถ้ามันไม่มีแล้วเด็ก
เดี๋ยวจะให้ไปดื่มน้ำไปปัสสาวะอ่ะตั้งตัวตรงตรง
ตรงตัวตรงตรงตรงเรียนครับตรงแล้วครับ